สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Karrie นะครับในตำแหน่งของเลนทองนั่นเองนะครับและก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Karrie ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Karrie นะและก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Karrie ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทาง Karrie ได้นะครับตัวละครตัวแรกนะครับนั่นก็คือฮายาบุสะนะครับก็เพราะว่าตัวละครฮายาบุสะนะครับมี skill 2นะครับทำให้ฮายาบุสะเนี่ยสามารถเข้าถึงตัวละคร Karrie ได้ค่อนข้างง่ายนะและที่สำคัญคือฮายาบุสะเนี่ยมี damage พอที่จะปิด Karrie นะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Karrie ได้นะครับนั่นก็คือแฟนีนะครับก็เพราะแฟนีเนี่ยมี skill 2นะครับที่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้ค่อนข้างไวนะจะดัก Karrie ก็ได้นะครับหรือว่าจะรอเพื่อนเปิดก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าไปล้วง Karrie นะก็ต้องบอกว่าทำให้ Karrie เนี่ยยืนได้ลำบากมากนะครับถ้าเจอแฟนีนะและถ้ายิ่งเล่นเก่งๆเนี่ยการที่ Karrie จะโผล่ map ก่อนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับและด้วยความที่ตัวละครแฟนีเนี่ยมี damage ที่รุนแรงอยู่แล้วนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง
ずっとこの時を待っていたんだ。
Karrie ได้นะครับและต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่ไว้ป้องกัน Karrie นะครับไอเทมชิ้นแรกเกราะโบราณวายุพิภพก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Karrie ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Karrie นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ในช่วงต้นเกมเดี๋ยวเรายังไม่ขึ้นไปรองเท้านะ เดี๋ยวเราออกเป็นหน้าไม้ก่อนนะครับ ที่ต้องออกหน้าไม้มาก่อนนะครับ เพราะว่าหน้าไม้เนี่ยค่อนข้างเหมาะกับ Karrie นะ แล้วก็ที่สำคัญคือเอฟเฟกต์ติดตัวของหน้าไม้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ และเราก็ไม่ได้อยากจะไป gank เลนไหนขนาดนั้นนะ ต้นเกมก็เน้นฟาร์มเงินจากในเลนทองของเรานะครับ
早く、もっと早く。
และตัวเลนทองเขาตานี้เป็นไอรีเทลด้วยนะ ก็ต้องบอกว่าเรื่อง speed เนี่ยเราสู้เขาค่อนข้างยากนะครับ ต้นเกมก็พยายามอย่าเพิ่งเสียเลือดเยอะนะ เพราะว่าเราจำเป็นที่ต้องเอาปูทองนะครับ
私についてこい。
เขาอยู่ล่าง3นะ น่าจะไม่มี roam ขึ้นมานะครับ
一撃必殺。
เราพยายามต่อเลือดเขานะ ให้เขาเอาปูยากๆนะครับ
スピードパワー。
หายนะ เอาไอเทลไปกลาง
さっきの私の動き
เอาปูเลยครับ
見たか？
ได้ไหมหลิง สวยครับ ไอรีเทลเขาน่าจะรีบเกิดนะก็เลยไปเอาคีย์ที่เลนกลางด้วยนะครับแต่อย่างนี้ mage เขาจะไม่เวล 4หรือเปล่า
私について。スピードパワー。
เต่าเกิดครับ บน2นะ
さっきの私の動き。
เขาลงตามมาครับ เราดักได้นะ skill หนึ่งไม่โดน
一撃必殺。
ไอรีเทลน่าจะไม่เข้านะครับ
早く、もっと早く。
ไม่ไหวไม่ต้องฝืนเพื่อน
さっきの私の動き。スピード
เราฟาร์มเงินต่อครับ
パワー。一撃必殺。
ขอสักนิด โอ้โหและไอเทลมาเลย เรียบร้อยน่าจะตายครับ หิวไปหน่อย
早く、
ต้องขอโทษเพื่อนเลยครับเมื่อกี้
もっと早く。
เราโลภไปหน่อยนะก็เห็นอยู่ว่าไอเทลเกิดแล้วนะครับ และได้ปูไปด้วย
私について。
พลาดจังหวะเดียวเนี่ยเสียอย่างเยอะนะ
スピードパワー。
ulti ไปแล้วครับไอริเทล
一撃必殺。
แต่เพื่อเราได้หมดนะ
さっきの私の動き見たか？
ไอเทลไม่อยู่ครับ ไปกลาง อย่างนี้ได้ป้อมนะถ้าเขาทิ้งอย่างนี้ เล่นต่อได้ครับรูบี้ขึ้นมารับนะ
もっと早く。
น่าจะขึ้นมาแล้วครับอริเทล
私についてこい。
ล่างสอง บัฟส้มสองครับ ไอริเทลน่าจะขึ้นมานะ
スピードパワー。私についてこい。
กุชอนจะเชื่อไหม แล้วเหมือนจะเดินมา เอาเรียบร้อยโดนรวบ
Killing spree!
โอ้โหไม่ตาย เลือดอย่างโล
さっきの私の動き見たか？
เดี๋ยวเอาคลิปก่อนครับแล้วค่อยกลับ เดี๋ยวไอเทมต่อไปเราออกเป็นวายุนะครับ เจอฮายาด้วยนะ
一撃必殺。
รีบออกตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่านะครับ แล้วกี้ฮายาตกใจหรือเปล่ากดฟาร์มเลยนะ
早く、もっと早く。
สวยครับได้ป้อมกลางด้วยนะ ปรับส้มต่อ อ้าวแล้วเหมือนจะเอา แล้วลาปูแล้วเข้าสุดไง
パワー。
แต่หมอตานี้ไอรีเทลเล่นลำบากแล้วครับ เกมเพิ่ง7 นาทีกว่าเองนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะพลิกไม่ได้นะครับแต่เราก็ต้องพลาดมากนะ
さっきの私の動き見た？
จ่ายครบเลยนะหน้า
早く、もっと早く。
เล่นได้นะ
一撃必殺。
ป้อมกลางต่อครับ
Your team destroyed a turret. 私につい
และไอรีเทลทำบนต่อ ไม่กลับตายนะเพื่อน
早く、
เขาน่าจะเอาสุดก่อนนะ
もっと早く。Our turret has been destroyed.
เราดักครับคนละทางนะ
私につい
อ้าวเรียบร้อยแล้วเจอ
An enemy has been slain. An ally has been slain.
รอได้ครับ เพราะว่าร่างเขาดึงไว้3คนนะ
一撃必殺。
ไม่เป็นไรเพื่อนการตายของเพื่อนจะไม่เสียเปล่า
スピード&パワー。
รอหลอดมาน่าจะจบได้นะครับ เลนกลางป้อมระเบิดไปแล้วด้วยนะ
さっきの私の動き見たか？
เดี๋ยวออกสเก็ตดาวไว้เผื่อดีกว่านะเผื่อเจอนาน่าเขาคอมโบ
スピード&パワー。
เอาฮายานะ ไอดีเทลครึ่งหลอดนะครับ
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Double kill.
เอาแล้วหมดสี่อย่างนี้4ตัวนะครับเหลือนาน่าคนเดียว
Your team destroyed a turret.
แล้วต้องบอกว่าไอรีเทลในช่วงต้นเกมเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะไปเอา creep เลนกลางนะครับเพื่อที่จะเล่นเงินของตัวเองนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะทำให้ตัวเลนกลางเนี่ยค่อนข้างเล่นยากนะเพราะว่าเวล4ช้านะครับแถมไปเลนกลางเนี่ยยังไปโดนหลิงปิดด้วยนะก็เลยทำให้ไอรีเทลตอนนี้เขาเล่นค่อนข้างยากนะครับตอนนี้ค่า7นะครับตาย1แล้วก็ assist 5นะครับทำ damage ไป 38,000นะตีป้อมไป 17,000นะครับแล้วก็แทงไป 26,000เข้าร่วม fight 41% นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.